สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่สิบสิงหาคมคศสองพันยี่สิบห้า จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันนี้นะครับจัดโดยโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรและก็โปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชรนะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันเวลาบ่ายสองโมงตรงเป็นต้นไปนะครับเฉพาะวันนี้นะครับมวยมา สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น.นะครับหรือบ่ายสองโมงตรงนะครับเป็น วันนี้ที่มวยมาไวนะครับ ไม่เสียเวลาครับเรามาดูคู่ที่หนึ่งในรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันนี้กันเลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านแสนศึกสราชภูมิหรือสู้ศึกบอยสยามหรือลูกชาวนาขาข้าวนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดมหาสารคามแต่ถ้าว่าไปซ้อมที่ค่ายมวยสราชภูมินะครับย่านมินบุรีซอยกีบหมูนะครับโดยมีเสียสามสราชภูมินะครับให้การสนับสนุนและดูแลการฟิตซ้อมเป็นอย่างดีนะครับปีนี้อายุสิบสี่ปีน้ำหนักไปปล่อยที่สี่สิบเก้ากิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบสามเซนติเมตรผ่านการชกมวยมาแล้วยี่สิบไฟนะครับวันนี้เจอกับทางด้านผักบุ้งเพชรเกียรติเพชรหรือสิทธิ์สอแดงหรือต่อคงอินนะครับนักชกจากจังหวัดอุตรดิตถ์แต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติเพชรนะครับปีนี้อายุสิบหกปีน้ำหนักไปปล่อยที่ห้าสิบกิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรผ่านการชกมวยมาแล้วสี่สิบไฟต์วันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสองปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านแสนศึกสราชภูมิชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสองปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านผักบุ้งเพชรเกียรติเพชรชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสองปอนด์เท่าพิกัดเช่นเดียวกันนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านผักบุ้งเพชรเกียรติเพชรนะครับก็เป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาแรงบูดุดันเข่าในดีขวางหน้าดันแทงดีเป็นมวยที่ขยันเดินขยันทำขยันซอยครับเข่าแหลมแทงเจ็บครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านผักบุ้งเพชรเกียรติเพชรนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับก็ไปแพ้คะแนนเพชรสิงขอนสอสมานกาเมนนะครับเมื่อที่หกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่ช่องเจ็ดสีนะครับวันนั้นโดนนับก่อนนะครับก็ได้แค่คู่ขี้สูสีนะครับก็แพ้ลงมาแต่ว่าไม่ใช่ปัญหานะครับวันนี้จะแจ้งเกิดได้หรือไม่ก็ต้องติดตามนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านแสนศึกสราชภูมิกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านแสนศึกสราชภูมินะครับเป็นมวยขวานะครับสูงยาวเข่าดีฝีมือครบเครื่องนอกได้ในมีครับเหลี่ยมเชิงดีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านแสนศึกสราชภูมินะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านแสนศึกสราชภูมินะครับไปชนะคะแนนเพชรมั่งมีออูดอุดรเมื่อวันที่สิบเก้า กรกฎาคม สองร้อยหกสิบแปด ที่อ้อมน้อยครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านแสนศึกสราชภูมินะครับสำหรับมวยคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านผักบุ้ง เพชรเกียรติเพชรนะครับผมชอบเด็กคนนี้ตรงที่ว่าขยันทำขยันออกอาวุธและก็เป็นมวยเดินครับเข่าในดีเข่าในเหนียวแน่นวันนี้ผมมองว่าน่าจะแจ้งเกิดได้สำเร็จนะครับคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านผักบุ้งเพชรเกียรติเพชร จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สองกันต่อครับ มาดูคู่ที่สองกันต่อนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้าน เอฟ สามสิบห้า ราชานนท์หรือฟีโน่ชอเกตวีนานะครับนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์แต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยราชานนท์นะครับย่านเพิ่มสินนะครับโดยมีนาวาเอกวิชัยราชานนท์นะครับให้การสนับสนุนและดูแลการฟิตซ้อมเป็นอย่างดีนะครับปีนี้อายุ สิบแปด ปีน้ำหนักไปปล่อยที่ หกสิบสอง กิโลกรัมส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตรผ่านการชกมวยมาแล้ว หกสิบ ไฟนะครับเจอกับทางด้านพรพิทักษ์สภูมิพัฒน์หรือนครมิตรแท็กเตอร์หรือสเทียนโพนะครับนักชกจากจังหวัดกระบี่แต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยสภูมิพัฒน์ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับโดยมีสารวัตรสมพรภูมิพัฒน์ให้การสนับสนุนและดูแลการฟิตซ้อมเป็นอย่างดีนะครับปีนี้อายุ ยี่สิบสอง ปีน้ำหนักไปปล่อยที่ หกสิบ กิโลกรัมส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรผ่านการชกมวยมาแล้ว หกสิบ ไฟนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้าน เอฟ สามสิบห้า ราชานนท์นะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านพรพิทักษ์สภูมิพัฒน์นะครับก็ชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอนด์เช่นเดียวกันนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านพรพิทักษ์สภูมิพัฒน์นะครับเป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องวงในมีจับแทงขวางหน้าปั้มตีแรงเหลี่ยมกระตุกดีหักเทดีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านพรพิทักษ์สภูมิพัฒน์นะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านพรพิทักษ์สภูมิพัฒน์นะครับก็ไปชนะคะแนน เอฟ สามสิบห้า ราชานนท์เมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองร้อยหกสิบแปด ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับแบบชูสวนครับทำให้ฝ่ายตรงข้ามคาใจได้เจอใหม่กันอีกครั้งใครจะเป็นหมู่หรือจ่าก็ต้องติดตามนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้าน เอฟ สามสิบห้า ราชานนท์กันต่อครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้าน เอฟ สามสิบห้า ราชานนท์เป็นมวยซ้ายนะครับสูงยาวฝีมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมดีครับต้นๆไปก่อนครับแต่ถ้าว่าไปปลายนี้ ต้านเข่าไหวหรือไม่ก็ต้องติดตามครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้าน เอฟ สามสิบห้า ราชานนท์นะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับก็ไปแพ้คะแนนพรพิทักษ์สภูมิพัฒน์เมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของเขานะครับสำหรับมวยคู่ที่สองในวันนี้นะครับ ผมก็ยังชอบไปที่ทางด้านพรพิทักษ์สภูมิพัฒน์นะครับ เพราะว่าเข่าในดีกว่าขวางหน้าดันแทงแข็งแกร่งแข็งแรงไปปลายมั่นคงวันนี้น่าจะเฉือนเข้าวินไปแบบสนุกนะครับคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านพรพิทักษ์สภูมิพัฒน์ จัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สามในรายการซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านโจเซฟจิตเมืองนนท์หรือโจเซฟโมนาหรือพุ่มพันม่วงหรือปออ่าวทะเลบางสะเลหรือเพชรรุ่งเรืองนะครับเป็นนักชกจากประเทศสโลวาเกียนะครับแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์นะครับย่านวัดกำแพงนะครับจังหวัดนนทบุรีโดยมีกุหลาบขาวณนนทชัยนะครับเทรนเนอร์คู่ใจดูแลการฟิตซ้อมเป็นอย่างดีมีซอเอเมืองนนท์แล้วก็พี่สมจิตแว่นแก้วให้การสนับสนุนนะครับ ปีนี้อายุ ยี่สิบ ปีน้ำหนักไปปล่อยที่ เจ็ดสิบสอง กิโลกรัมส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรผ่านการชกมวยมาแล้วร้อยกว่าไฟนะครับวันนี้เจอกับทางด้านเพชรสามารถเพชรเกียรติเพชรหรือมังกรหยก พี เค แสนชัยมวยไทยยิมหรือหยกพยัคฆ์ภูดินหรือ สิทธิเพชรดำนะครับนักชกจากจังหวัดจันทบุรีแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติเพชรนะครับปีนี้อายุ ยี่สิบหก ปีน้ำหนักไปปล่อยที่ เจ็ดสิบ กิโลกรัมส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตรผ่านการชกมวยมาแล้วร้อยกว่าไฟนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านโจเซฟ จิตเมืองนนท์ชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าจุดสอง ลดไปจุดสองนะครับส่วนทางด้านเพชรสามารถเพชรเกียรติเพชรชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรสามารถเพชรเกียรติเพชรนะครับก็เป็นมวยเข่านะครับฝีมือครบเครื่องเตะต่อยแรงขวางหน้าดันแทงปั้มเข่าในแข็งแกร่งดุดันมีฮึดมีโต้ตลอดครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรสามารถเพชรเกียรติเพชรนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับไปชนะคะแนนลามทินมานาฟีนะครับเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม สองร้อยหกสิบแปด ที่ อาร์ ดับเบิลยู เอส นะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านเพชรสามารถเพชรเกียรติเพชรเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านโจเซฟจิตเมืองนนท์กันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านโจเซฟจิตเมืองนนท์นะครับก็เป็นมวยฝีมือนะครับเป็นมวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงฉลาดหลักเหลี่ยมดีชั้นเชิงดีครับมีหมัดมีศอกแรงยืนระยะมั่นคง หัวใจใหญ่กว่าตับนะครับสำหรับชาวสโลวาเกียคนนี้นะครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านโจเซฟจิตเมืองนนท์นะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของทางด้านโจเซฟจิตเมืองนนท์นะครับก็ไปชนะคะแนนใจเพชรสิงห์มาวินเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านโจเซฟจิตเมืองนนท์นะครับสำหรับมวยคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านโจเซฟจิตเมืองนนท์นะครับอาวุธหลากหลายกว่าแล้วก็เป็นมวยเดินทำแล้วก็แข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะมั่นคงผมดูมาทำมาทำข่าวมาตั้งแต่เด็กๆนะครับตั้งแต่อายุแปดขวบตอนนี้ปาเข้าไปยี่สิบปีนะครับก็ผ่านสายตาปอหนุ่ยมาอย่างโชคโชนก็ว่าได้นะครับมวยคู่ที่สามในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านโจเซฟจิตเมืองนนท์นะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับให้ไปอีกห้าดาวไปดูคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านพันศักดิ์ววันทวีหรือสบดินฟาร์มนะครับนักชกจากอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะครับแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติเพชรปีนี้อายุ ยี่สิบห้า ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตรผ่านการชกมวยมาแล้วร้อยกว่าไฟนะครับน้ำหนักไปปล่อยที่ หกสิบสอง กิโลกรัมวันนี้เจอกับทางด้านสิทธิศักดิ์สิงห์มาวินหรือเก้าล้านสิงห์มาวินหรือเพชรเก้าล้านหรือยอดเพชรสอสปาร์คยิมนะครับเป็นนักชกจากอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลานะครับ ปีนี้อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยสิงห์มาวินย่านรามอินทราซอยนวลจันทร์นะครับโดยมีเสี่ยหนึ่งสิงห์มาวินให้การสนับสนุนและดูแลการฟิตซ้อมเป็นอย่างดีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆที่ หกสิบสอง กิโลกรัมนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านพันศักดิ์ววันทวีชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านสิทธิศักดิ์สิงห์มาวินชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดสอง ลดไปจุดสองนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านสิทธิศักดิ์สิงห์มาวินนะครับก็เป็นมวยเข่าสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บเข่าในเหนียวแน่นเปิดเกมสาดแข้งต่อยท้องโยนเข่าแล้วก็มีเข่ายัดไส้แรงไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงมั่นคงกว่าครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านสิทธิศักดิ์สิงห์มาวินนะครับฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับก็ไปเสมอกันกับทางด้านสิงห์สอโชคมีชัยเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ช่องเจ็ดสีนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านสิทธิศักดิ์สิงห์มาวินเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านพันศักดิ์ววันทวีกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านพันศักดิ์ววันทวีนะครับเป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องเตะหนักต่อยแรงครับแต่ถ้าว่าเบียดเสียดสีไปปลายเป็นรองเข่าในเป็นรองครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านพันศักดิ์ววันทวีนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของทางด้านพันศักดิ์ววันทวีนะครับไปแพ้น็อกให้กับทางด้านแหลมสิงห์สอเดชพันธ์ในยกที่สามเมื่อวันที่สามสิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่วันลุมพินีครับนี่คือฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านพันศักดิ์ววันทวีนะครับสำหรับมวยคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านสิทธิศักดิ์สิงห์มาวินนะครับเป็นมวยที่แข็งแกร่งแข็งแรงขยันเดินขยันซอยเข่าในยัดไส้แรงและก็เป็นมวยเข่าอาชีพวันนี้ไปปลายมั่นคงกว่ายืนระยะดีกว่าน่าจะเก็บชัยชนะไปครองได้นะครับคู่ที่สี่ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านสิทธิศักดิ์สิงห์มาวิน จัดไปอย่าให้เสียนะครับให้ไปอีกห้าดาวขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ